หนูชื่อเด็กหญิงพัชราภา จุปะมะตังค่ะกำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ จากโรงเรียนเทศบาลสังขะอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
กับรางวัลที่เราได้รับในวันนี้จังหวัดสะอาดนี้เราได้รับรางวัลเกี่ยวกับอะไรครับ
ค่ะรางวัลที่หนูได้รับค่ะ ก็เป็นรางวัล ชนะเลิศหนูน้อยอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกค่ะ
ทำอะไรคะ ผลงานเรา
ค่ะ ผลงานของหนูที่
เป็นอะไร
ได้ทำมาค่ะ ก็เป็นหลักๆ คือนวัตกรรมค่ะน้ำหมักหยดรดผักปลูกรักลงดินค่ะ ซึ่งนวัตกรรมนี้ค่ะจะส่งเสริมด้านการเกษตร และการลดปริมาณขยะมูลฝอยค่ะ รวมถึงการลดผลกระทบที่จะเกิดต่อสิ่งแวดล้อมได้อย่างยั่งยืนค่ะ
ครับความภูมิใจที่เราได้รางวัลนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะความภูมิใจของหนูก็คือการได้นำขยะไปต่อยอดให้เกิดผลประโยชน์ต่อชุมชนค่ะ แล้วก็เป็นผลดีต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ อันนี้คือความภาคภูมิใจของหนูเลยค่ะ
ได้ผลงานของน้องอะมันทำงานยังไงอะคะ ช่วยในด้านสิ่งแวดล้อมยังไง
ค่ะผลงานของหนูก็ช่วยด้านสิ่งแวดล้อมด้วยการนำขยะมาแปรรูปค่ะทำให้ปริมาณขยะค่ะได้ลดลงค่ะ ทั้งยังส่งเสริม ด้านการเกษตรด้านอาชีพของคนในชุมชนด้วยค่ะ
แล้วแรงบันดาลใจอะคะทำไมถึงได้ทำ
แรงบันดาลใจของหนูค่ะ ก็มาจากรุ่นพี่ปีที่แล้วค่ะ ของโรงเรียนหนูค่ะ ก็ได้รางวัล รองชนะเลิศค่ะ หนูคิดว่าหนูอยากจะต่อยอดนวัตกรรมนี้ค่ะ ให้เกิดประโยชน์ต่อไปค่ะ ก็เกินคาดเลยค่ะวันนี้
สุดท้ายอยากให้น้องเชิญชวนคนที่จะมาร่วมวงประกวดในปีหน้า 2569 ต้องเตรียมตัวอย่างไร ต้องสร้างโครงการอะไรยังไงก่อนได้ครับ
ค่ะก็สำหรับ น้องๆ พี่ๆ เพื่อนๆ ที่อยากจะเป็นหนูน้อยอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกค่ะ การเตรียมตัวก็ขอให้ เราได้นำขยะไปใช้อย่าง มีประโยชน์ค่ะ แล้วก็ เป็นนวัตกรรมที่เชิญชวนให้ร่วมกันคัดแยกขยะด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็น วิธีก่อนที่จะมาร่วมแข่งขันค่ะ ให้ก่อนเตรียมตัวค่ะ
เราจะทำอะไร